ชีวิตจะบารักัตและมีความสุขได้ ท่านจงเป็นคนที่ ตอบโต้ความเลวด้วยความดี จริงนะครับคนด่าเราเราด่ามันกลับมันก็เครียดเราก็เครียด สุนนะแบบอย่างนบีอย่างหนึ่งนบีเนาะนบีจะยิ่งนบีนี่นิสัยเหมือนแป้งโรตี ยิ่งนวดยิ่งนิ่ม คนยิ่งกระด้างท่านยิ่งอ่อน คนยิ่งรุนแรงท่านยิ่งนุ่มนวลยากนะครับ ยากนะพี่น้อง นิสัยนบี ถูกบันทึกไว้ในหะดีษว่ายะฟุวะยัสฟะ ท่านจะชอบให้อภัยและจับมือคน ให้อภัยและจับมือ สองนิสัยนี้มาจากกุรอานนะครับ วะลิยะฟูวะลิยัสฟะฮูอัลลอฮ์บอกและจงให้อภัยและจงสัมผัสมือ อะลาตุฮิบบุนอัยยัฆฟิรุลลอฮุละกุมเจ้าไม่ชอบเหรอ อัลลอฮ์จะยกโทษให้เจ้าบ้าง อุลามะอิสตินบาตจากหะดีษจากอายะกุรอานนี้บอกว่า อัลอามาอัลญะซาบิจินซิลอามัลทำยังไงได้อย่างนั้น คนที่ชอบยกโทษให้คนอัลลอฮ์ก็จะยกโทษให้เขา คนที่เมตตาคนอัลลอฮ์จะเมตตาเขา คนแข็งกระด้างกับคนเขาจะได้รับแข็งกระด้างกับ คนอ่อนโยนต่อคนเขาจะได้รับความอ่อนโยนทันที พี่น้องชีวิตจะสุขอย่าด่าคนที่ด่าเราเสียนะครับพี่น้องเสียหายเลย เสียหายเลยพี่น้องชีวิตนี้ นะ คนบ้าด่าเราเราด่ามันกลับสรุปเรากับมันบ้าพอกัน คนหยาบคายกับเราเราหยาบคายกับแสดงว่าเรากับมันเท่ากัน แต่คนแรงมาเราเบากลับแสดงว่าเราคือผู้ใหญ่ที่ไม่ถือสาเด็ก จริงไหมอะพี่น้องไอเด็กรุ่นนี้ด่าผมผมลองไปต่อยด้วยผมชนะแมนไหมอะ แมนไหมอะครับพี่น้องไอเด็กไอ้บางอายุเท่าไหร่สิบกว่าขวบมั้งผมต่อยกับมันคว่ำเลยหมัดเดียว ผมควรจะภูมิใจหรือควรจะสมเพชตัวเองฮะ นี่ปัญหาเราวันนี้เราไม่ตอบโต้ความชั่วด้วยความดีแต่เราตอบชั่วด้วยชั่ว เขาด่าเราด่าเขากันแน่เรากันแหนเขาแซวเราแซวเขาประชดเราประชัน สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นฟอตอนอไง ไม่ใช่ฟอตอนีนะฟิตนะ ฟิตนะเกิดอะไรขึ้นมา คนสร้างฟิตนะสุขไหม คนตอบโต้กันสุขไหมไม่สุขใครสุขกับพี่น้องคนที่ไม่มีรู้เรื่องอะไรเลยสุขกว่าเพื่อน